สวัสดีค่ะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ หลังจากซั่วข้าวปุ้นเสร็จแล้วครูกุ๊กจะพามาชิมสิคะว่าซั่วข้าวปุ้นที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กจะอร่อยไหมนะคะ สูตรเด็ดของเขาอยู่ที่นี่ค่ะเสน่ห์ของเขาอยู่ที่ปลาร้าขวดนี้นะคะ ปลาร้าที่ขวดละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ ขอบอกว่าสุดคุ้มจริงๆนะคะ ครูกุ๊กใช้ทำส้มตำนะคะ ใช้ทำน้ำยำก็ใช้ปลาร้าขวดนี้เลยนะคะ ขวดละ ยี่สิบห้า บาท ขอบอกว่าสุดคุ้มจริงๆนะคะ เชิญนะคะที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กนะคะ ขวดละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ปลาร้าเข้มข้นเลยนะคะ มาดูนะคะว่า ขออนุญาตใช้มือนะคะ รสชาติก็จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูผักยอดผักชะอม อืม ขาดไม่ได้เลยค่ะ ข่าอ่อนชอบที่สุดเลยค่ะ ช่วงนี้ข่าอ่อนเยอะเลย ใบโหระพานี่ก็หอมนะคะ เอาไปผัดกับหอยลายนะคะ หอยลายที่สะพานทะเลบ้านครูก็มี ขอบอกว่าแซ่บที่สุดเลยนะคะ สนใจเอาไปทำกินดูนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ หลายๆคนบอกว่ามันอาจจะทำยุ่งยุ่งยาก ไม่ไม่ยุ่งยากนะคะ ดูตามคลิปของครูกุ๊กที่พาทำเมื่อสักครู่นี้ สุดแสนจะแซ่บที่สุดเลยนะคะ เชิญนะคะ ขออนุญาตไปนั่งกินแบบไม่ให้ท่านเห็นเนาะค่ะเนาะ กลัวหิวด้วยกันนะไหมคะ เชิญนะคะ น้ำปลาร้าสูตรเด็ดที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ ขวดละ ยี่สิบห้า บาท สวัสดีค่ะ